สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตหรือว่าสรุปข่าวของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในทุกเช้านะครับ ฝากด้วยฮะรับฟังแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง You Drink Don't Drive ครับร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยจาก Suzuki Swift GL Next ครับ Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดนะครับแล้วก็ขอบคุณทางเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ ก็ข่าวที่น่าสนใจมีหลายเรื่องเลยครับมาเริ่มกันที่ เรื่องราวของอามาโดโบรยาครับตั้งเป้าว่าจะกลับมาเรียกว่าลงสนามให้กับเชลซีในช่วงทัวร์ pre-season ซัมเมอร์นี้ครับโดยเขาคาดว่าโบรยาเนี่ยน่าจะพร้อมในเกม pre-season ที่สหรัฐอเมริกานะครับก็หวังว่าจะพร้อมแล้วก็ช่วยทีมได้เพราะว่าโอ้แกหายไปนานมากนะสำหรับอามันโดโบรยานะครับ ขณะเดียวกันครับกาเบรียล ซาโลนีนาครับผู้รักษาประตูดาวรุ่งของเราถูกเรียกติดทีมชาติสหรัฐชุด U20 ใน ศึก FIFA U20 World Cup ครับที่จัดขึ้นที่ประเทศอาร์เจนตินาโดยจะมีการแข่งขันในระหว่างวันที่ 20 พฤษภาคมจนถึง 11 มิถุนายนนี้นะครับ ส่วน Daily Mail ครับก็รายงานว่ามาริโซ โปเชติโน่เนี่ยได้ระบุว่าเมสันเมาท์เนี่ยเป็นผู้เล่นที่จะมีบทบาทสำคัญในทีมของเขาในฤดูกาลหน้าโดยโปเชติโน่ชื่นชมในความสามารถของเมาท์ที่ครองบอลแล้วก็เล่นอย่างมีวินัยโดยที่เมาท์เนี่ยนะครับจะเป็นนักเตะที่เหมาะกับสไตล์ที่พอชต้องการนะครับอันนี้ก็เป็นการรายงานจากทาง Daily Mail นะครับ ขณะที่ CBS Sport ครับบอกว่ามาริโซ โปเชติโน่ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ตัวเองว่าพร้อมทำงานในระดับพรีเมียร์ลีกนอกจากนี้ครับความสัมพันธ์ของเขากับพอลวินสแตนลีย์และก็ลอเรนซ์จวตจะเป็นกุญแจสำคัญในการทำงานกับเชลซีนะครับ ส่วนแฮร์รี่เคนครับก็พูดถึงมาริโซ โปเชติโน่ครับเขาบอกจากมุมมองด้านวัฒนธรรมสโมสรแล้วเนี่ยทีมเราขึ้นขึ้นลงลงมาหลายปีเราต้องคุยกันได้แล้วว่าจะมีมาตรฐานยังไงในทีมและในสนามซ้อมเราต้องกลับไปสู่จุดนั้นให้ได้เราเคยมีมาตรฐานที่ดีเมื่อครั้งที่โปเชติโน่ยังอยู่ที่นี่นะครับก็พูดเหมือนยังรำลึกถึงอดีตนายเก่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากทำงานกับนายเก่าก็ย้ายมาเชลซีซะนะสำหรับแฮร์รี่เคนนะฮะ ส่วนทามี่ อับราฮัมครับก็พูดถึงความมั่นใจของตัวเองในเวลานี้ครับเขาบอกว่าผมมีความมั่นใจมากขึ้นที่โรม่าและได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองมากมายที่เชลซี ผมเป็นที่รู้จักในฐานะผู้เล่นในอะคาเดมี่และผมคิดว่าการมาที่นี่ก็เพื่อให้เห็นว่าถึงเวลาแล้วที่จะแสดง character ของตัวเองออกมาและแสดงให้โลกเห็นว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ขณะเดียวกันครับ The Athletic ครับรายงานว่าเชลซีทีมหญิงเนี่ย ขึ้นและว่าขยับขึ้นทำแต้มจี้จ่าฝูงอย่างแมนยูไนเต็ดทีมหญิงเหลือเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นนะครับหลังจากเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ไปได้ 6-0 ทำให้ตอนนี้แชมป์เก่าอย่างเชลซีทำแต้มเป็น49แต้มครับลงเล่น19นัดตามหลังแมนยูไนเต็ดแค่1แต้มโดยยังมีเกมเหลือในมืออีก1นัดเท่านั้นนะครับ ขณะที่ Daily Mail ครับ ก็รายงานว่าท็อดโบลี่เนี่ยได้พบแล้วก็เจรจากับตัวแทนของเมสันเมาท์ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับด้วยความหวังว่าจะตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กันให้ได้แต่จากสถานการณ์ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายยังไม่ใกล้เคียงที่จะบรรลุข้อตกลงกันได้เลยนะครับผมว่าเรื่องราวการต่อสัญญาของเมสันเมาท์เนี่ยสุดท้ายน่าจะไปจบกันในช่วงซัมเมอร์นะครับซัมเมอร์ก็มีโอกาสนะครับ ขณะเดียวกัน The Athletic ครับบอกว่านอกเหนือจากเหตุผลด้านกีฬาแล้วครับยังมีแรงจูงใจ ทางด้านการเงินให้เชลซีอาจตัดสินใจปล่อยฟรีเปียร์ เอเมริกโอบาเมยองออกจากทีมเนื่องจากเขามีค่าโบนัสจากการลงเล่นที่สูงมากระบุเอาไว้ในสัญญานะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าโอบาเมยองจะย้ายไปทีมไหนเมื่อวานมีข่าวว่าอาจจะเรียกว่าไปเป็นส่วนหนึ่งในดีลของเจ้าเฟลิกซ์ด้วยนะครับแต่ผมเชื่อว่าโอบาเมยองเนี่ยถ้าย้ายโอกาสกลับบาร์เซโลนาสูงมากๆนะฮะสำหรับโอบาเมยองนะครับ ขณะที่ยาคอบสตินเบิร์กครับจากการเดียนครับบอกว่ามาเตโอโควาซิชเนี่ยมีแนวโน้มที่จะย้ายออกจากเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยมีไบเยิร์นมิวนิกแมนซิตี้และแมนยูไนเต็ดสนใจที่จะเซ็นสัญญากับโควาซิชนะครับ ส่วนฝั่งของฟุตบอลอินไซเดอร์ครับก็บอกว่าแมนซิตี้เนี่ยหันมาให้ความสนใจที่โควาซิชแทนที่จูดเบลลิงแฮมครับที่ดูใกล้ ที่จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดมากกว่านะครับก็ค่าตัวอาจจะถูกลงมาด้วยแล้วก็จริงๆเขาเนี่ยแมนซิตี้นี่เล็ง โควาซิชมีข่าวมาตั้งแต่ช่วงมกราที่ผ่านมาแล้วด้วยนะครับแต่ว่าข่าวมันก็เงียบไปนะฮะ ส่วน Daily Telegraph ครับบอกว่าคอนอร์ กาลาเกอร์เนี่ยก็ยังอยู่ในรายชื่อนักเตะที่นิวคาสเซิลต้องการดึงตัวไปเสริมทัพแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะยื่นข้อเสนอหรือไม่นะครับนอกจากนี้นิวคาสเซิลเนี่ยยังสนใจนักเตะเชลซีหลายคนแต่มีความกังวลว่าเชลซีจะเรียกค่าตัวที่สูงเกินกว่าเหตุนะครับกาลาเกอร์นี่ค่าตัวเนี่ยน่าจะถูกตั้งประมาณที่40ล้านปอนด์นะครับผมว่าถ้านิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอ ถึงขนาดนั้นจริงๆก็มีโอกาสที่เชลซีจะปล่อยนะฮะสำหรับกาลาเกอร์นะครับ ขณะที่เดลิเมลครับบอกว่านักเตะเชลซีหลายคนเนี่ย ต้องการความชัดเจนโดยเร่งด่วนว่าสโมสรจะมีแผนอย่างไรในฤดูกาลหน้าครับท่ามกลางความกังวลถึงอนาคตการค้าแข้งที่ย่ำแย่ลงเรื่อยๆในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ขณะที่ CBS Sport ครับก็บอกว่ายังมีโอกาสครับที่เวสต์แฮมเนี่ยจะขายดีแคนไรซ์ในราคาที่ไม่ถึง 100 หรือ 120 ล้านปอนด์ขึ้นอยู่กับทีมที่ไล่ล่าตัวนักเตะครับดูกรณีของมิเคโลมูดริกครับที่ชักต้าเรียกค่าตัวได้จากการให้อาร์เซนอลและเชลซีแข่งกันซึ่งเวสต์แฮมจะหวังให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นบ้างนะครับซึ่งผมมองว่าคือมันมีการ bid กันแน่นะฮะระหว่างอาร์เซนอลเชลซีอาจจะรวมถึงแมนยูแมนซิตี้ด้วยนะครับแต่ด้วยความที่ดิแคนไรซ์เนี่ยปฏิเสธสัญญาไปก่อนหน้านี้ครับทำให้สื่อเนี่ยเคยประเมินไว้เมื่อช่วงน่าจะหลายเดือนที่แล้วครับเขาบอกว่าถ้าดีแคนไรซ์ไม่ได้ต่อสัญญากับเวสต์แฮมเนี่ยค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ78ล้านปอนด์นะครับและผมก็เชื่อว่าค่าตัวดีแคนไรซ์น่าจะอยู่ที่ประมาณนั้นนะครับ ขณะเดียวกันครับ เดลี่เมลบอกว่าความเป็นไปได้ที่แดเนียลเลวีจะขายแฮร์รี่เคนให้กับเชลซีเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีอยู่จริงนะครับในขณะที่ชื่อของดูซานวลาโฮวิชเนี่ยดูน่าสนใจเช่นกันและน่าจะย้ายทีมได้นะครับก็แน่นอนครับแดเนียลเลวีความสัมพันธ์ระหว่างสเปอร์กับเชลซีนี่ แก เรียกว่า ไม่เอาเลยนะฮะสำหรับทางเชลซีนะครับก็เป็นไปอย่างที่แฟนๆเชลซีน่าจะจำกันได้นะสำหรับแดเนียลเลวีกับ เชลซีตั้งแต่เสี่ยหมีแล้วนะครับ ขณะเดียวกันครับเดียเลติกบอกว่าราฟาเอลเลอาเนี่ยซึ่งมีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีและลิเวอร์พูลมานานครับได้ทำการต่อสัญญากับมิลานออกไปอีก5ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ยุติข่าวลือได้เลยนะฮะระหว่างเชลซีกับราฟาเอลเลอานะครับ ขณะเดียวกันฟาบริซิโอโรมาโนออกมาเปิดเผยเรื่องราฟินญาครับตอบโต้ข่าวที่ว่าบาร์ซ่าเปิดไฟเขียวให้เขาย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับเขาบอกว่า fake news ชัดๆนะครับ ใครแชร์ข่าวนี้ไป ถือว่าไม่ได้รู้เรื่องนี้จริงนะครับและไม่มีความเป็นมืออาชีพเลยนะครับเพราะฉะนั้นแกนี่ยังรักบาร์เซโลนาอยู่เหมือนเดิมสำหรับทางราฟินญานะครับก็ดีแล้วฮะอยู่ต่อฮะอย่ามานี่เลยนะฮะ ขณะที่เจสันคันดี้นะครับนักจัดรายการจาก Talk Sport เนี่ยก็พูดถึงเนย์มาร์นะครับเขาบอกว่าแน่นอนครับเนย์มาร์เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมแต่ผมคิดว่าเขา overrate ครับผมไม่คิดว่าเขาใกล้เคียงระดับของเมสซี่เลยแม้แต่นิดเดียวผมไม่คิดว่าเขาเป็นนักเตะแบบที่เชลซีต้องการในเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นในมุมผมเนี่ยเนย์มาร์ก็ด้วยวัย31แล้วด้วย ยิ่งถ้าค่าตัวแพงระดับโอ้โหเฉียด100ล้านปอนด์เนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้เชลซีซื้อเนย์มาร์นะครับผมว่าไปแก้ให้ถูกจุดดีกว่าไปแก้ดึงตัวมานูโคเน่ดีแคนไรซ์หรือไปเบียดเอาอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์หรือขณะเดียวกันก็หากองหน้าดีกว่าที่มันเป็น striker จริงๆเพื่อมาแก้ไขปัญหานะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับในช่วงของ Blues Today นะครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ